อ่าครับพี่น้อง เบิ่งปลาครับ เบิ่งปลากับมือผมนะครับตัวนี้ ใส่นี่ครับกำปั้น โอ้เห็นว่าพี่น้องเอ้ย โอ้อยากให้มึงแห้งครับตัวนี้ครับ สุดยอดเลยครับหากินสไตล์ใช่ไหมครับ เออเออโอ้โอ้พี่น้องช็อตเด็ดช็อตเด็ด โอ้ใส่นี่ครับ เออ พี่น้องอุ้ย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 อยู่ครับอยู่
จะว่าคือถอย
เด้โอ้ยติ่งแข้งตัวนี้ปลากับไปเบิดลงหัวนะ โอ้อยู่เสือครับโอ้ใส่นี่ครับโอ้โดดครับ เออเพี้ยนเพี้ยนโอ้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 
โอ้
โอ
ผลงานข่อยผล้งานข่อย
เออใส่นี่ครับใส่นี่ครับ
คน
ใส่นี่ครับ
โอ้
เอา
อุ้ย
เอา
อุ้ย
เอา
โอ้ โอ้ปลาคอใหญ่โอ้
เด็ด
เอา
ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดพี่น้อง
เอา ก็มาดิครับก็มาดิครับ
โอ้ โอ้
โอ้ตากล้องตากล้องไทยบ่เลยตากล้องไทยบ่
ตัวเป็นโล่
เออ
ตายแล้ว
อย่าอย่าไปมัวไรเอาของทางอย่างเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาของทางอย่างเนี้ย
พี่น้อง
โอ้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
เกินไปคน
ไป
มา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 ถ่ายมา
คนไหนบ่ได้ไทยคนไทยบ่ได้เลย
เอาแนมกล้องแนมกล้อง
เจ๊เจ๊พอเออ
ครับมานี่ไง ผมผมกบหากินสไตล์ Channel ครับ มาเห็ดปลาทูหนึ่งครับทูหนึ่งทำกินเองครับนี่ปลาทูซื้อปลาทูสดมาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ <coughs> ผมแบ่งไว้ ต้มยำนะครับอันนี้เป็นไตมันนะครับ ไตมันหรือกระเพาะมันนะครับ อันนี้ของแสบนะครับ ของแสบ อันนี้เป็นเป็นปลาทูเสียไว้เฮ็ดนะครับอันนี้เป็นน้ำ ที่จะ <coughs> ผสมน้ำแข็งไว้นอกปลาทูครับ อันนี้เป็นน้ำต้มครับเอาจะต้มเห็ดปลาทูหนึ่งนะครับก็คือใส่น้ำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่วัตถุดิบนะครับ เนี่ยครับปลาทูเฮาประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับผมก็จะใส่เกลือประมาณถุงหนึ่งครับ ใส่ลงไปเลยครับแล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับ ต้มน้ำให้เดือดใส่เบิดถุงเลยครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ บ่ต้องยานเข้มครับบ่เข้มหรอก อยากเห็นว่านี่ก็ ใส่ชูรสลงไป นะครับ เดี๋ยวก็ตั้งไฟให้ร้อนนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าจะเป็นยังไงอ่านี่ครับเราก็ได้เตรียมน้ำไว้ เป็นน้ำแข็งเลยครับ น้ำแข็งไว้ข้างนอกปลานะครับ เดี๋ยวเราต้มเสร็จแล้วเราเอามานอกน้ำแข็งนะครับ รอชมครับ ครับไอ้นี่ก็ <coughs> ลวกไตปลาก่อนนะครับผม เก็บไตปลาก่อน อ๋อรูดออกไปแล้ว รูดออกไปสองอันสามอัน ตัดขึ้นเลยบ่ ตักคืนได้ครับ นี่ตักคืนเลยครับ ซุกกันนะครับไต เดี๋ยวเราก็จะไปนอกน้ำเย็นนะครับนอกน้ำเย็นนะครับนอกไตก่อนครับ นอกไตก่อน น้ำเย็นแป๊บเดียวนะครับ ให้มันนุ่มกรอบๆ ปลาทูลงมาต้องพิถีพิถันนะครับผมเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองเอาเอาลงเลย แล้วเฮาก็ไปนอกน้ำเย็นเอาอีกเกลือ เอาลงอย่างสีเลยครับ เฮ็ดกินเองครับ อย่าไปซีเรียสครับเฮ็ดกินเองบ่ได้ต้องนางอข้อหักนะครับ เหมือนเขาเฮ็ดขาย ก็ ต้มไม่โดนถามว่าต้มไม่โดนบ่กับจนปลาทูสุกนะครับประมาณ สิบห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีครับ สุดยอดครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ นี่เมืองโตปลาทูครับ ต้มเอาแบบพอมันสุกนะครับ นะ คือน้ำมันห่อนๆอยู่แล้วนะครับเอาแบบ มึงสังเกตแล้วนะครับ สังเกตดูว่ามันพอได้ที่แล้วตาขาว เราก็ ขึ้นน็อกน้ำเย็นเลยครับเพื่อให้เนื้อมัน แข็งไม่ให้เนื้อมันนิ่มนะครับเนื้อปลาทูมันจะแข็งครับผม นี่ครับน้ำเย็นเราเตรียมไว้ โอเคนะครับตอนนี้ก็น่าจะได้ที่นะครับผม เดี๋ยวเอาออกนอกน้ำเย็นเลยครับ สวยงามนะครับ เริ่มฟองเริ่มขึ้นแล้วสุกปลาเริ่มสุกแล้วครับ ห้าครับแบบตอนนี้ผมรินแบบสะเด็ดน้ำมานะครับรินน้ำออกเลย เอาลงเลยครับ ลงนอกน้ำเย็นเลยครับ อ่าลงนอกน้ำเย็นแล้วครับ โอเคนะครับลงนอกน้ำเย็นเรียบร้อยครับ นี่นะครับเอาน้ำเย็นไว้สักพักนึงนะครับ ให้ปลามันเนื้อปลามันเสร็จโตครับให้มัน ให้มันเอ ให้เนื้อมันเหลวนะครับผม สุดยอดครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นเดี๋ยวผมใส่เมืองนี้ทีนะครับผมเนี่ยนอกน้ำเย็นน้ำเย็นนี่คือใส่น้ำแข็งเลยครับมันจะเย็น เย็นดีกว่านะครับเนี่ยใส่น้ำแข็งครับให้เนื้อปลาเขามันแบบ แข็งโตครับ เนี่ยอย่าให้เนื้อปลามันแตกครับเนี่ยมันจะเริ่ม แต่มันก็สวยนะครับถือว่าสวยเฮ็ดกินเองเราบ่ต้องไปซีเรียสนะครับ อันนี้เป็นปลาทูตัวน้อยครับ ต้มยำสีแซ่บ แต่ว่าผมเอามาเฮ็ดปลาทูครับ เฮ็ดปลาทูหนึ่ง <coughs> เพราะว่า เอาไว้ต้มยำอีกส่วนหนึ่งครับซื้อมาสองโลครับโลละร้อย ต้มป่นเฮ้ยทอดป่นไหนนะครับทอดแล้วก็ป่นไปทอดกินกับ ส้มตำส้มตำ ตำน้ำพริกได้นะครับผม สุดยอดครับ อ่าโอเคนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเพิ่งล่มใหม่ให้ แห้งในจักหน่อยนะครับเพราะว่า เมืองโตปลานะครับ ถือว่าใส่ได้ครับแต่เฮาเฮ็ดกินเองเฮาบ่ซีเรียสนะครับความสวยงาม ก็ไว้ทอดตำน้ำพริกได้นะครับผม เป็นปลาทูนึ่งสูตรเร่งด่วนนะครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ช่องหากินชามตาย Channel นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม